เทคอนโดก็มาร้านแมว
เนี่ย
ไม่เราตรงนี้ไม่ใช่ร้านแมว
อ่ามันก็ดูสิแมวเต็มเลย นี่แมวแมวนอน
ตันห้ามดึงหางมันนะ
<laughs> ตันอย่าดึงหางนะลูก อุ้ย ไปใกล้ๆอยู่ใกล้เทควันโดนี่เอง
ไม่สิ
ตัน
อุ้ย อึไอ้ตรงนี้มันที่อึแมวนี่หว่าพ่อ
เว้ยเดี๋ยวพี่กลับมาเดี๋ยวมันก็มา
อุ้ยโอ้ย
ตันทำนี้มันหนีไปได้เห็นไหม
ไอ้นางว่าตัวเนี้ยมันข่วนแต่มันตัดลิ้นมาแล้ว
เห็นไหม
ว้าว
มันรำคาญตันมันรำคาญตัน ตัน
ตัน
หนูว่ากีตาร์ตรงนี้ก่อน
<laughs> แล้วหนีตัน ไอ้สองแสบ